เป็นระบบประเมินผลนะครับเรา เราเหยียบคันเร่งอย่างเดียวบางที เขาก็ไม่รับรู้การ torque ของเรานะครับหรือจุดประสงค์เราต้องการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี overdrive นะครับในบางช่วงอย่างเช่นการขึ้นเขานะครับ เราควรจะต้องใช้ overdrive เพื่อให้เครื่องเนี่ย ยนต์เนี่ยรับรู้หรือกล่องรับรู้นะครับเพื่อเพื่อ sense ตัวนี้แล้วก็จะทำให้เกิดการ torque นะครับในการจ่ายเชื้อเพลิงชดเชยในขณะที่มีภาระ บวกขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขอเน้นนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นใหม่มีเกียร์ไว้ให้เล่นนะครับก็ขอให้เล่นเถอะครับ หัดเล่นเราจะได้รู้ว่า จุดไหนจุดไหนควรที่จะ บวกจุดไหนควรจะลบนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอรายละเอียดลึกๆสำหรับการเล่นเกียร์ในช่วงขึ้นเขากับพี่ชูชาติอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อการใช้เกียร์ขึ้นเขาบวกลบนี่นะครับ
ครับ ครับ
มันมีปัญหาอยู่ว่าจริงๆเนี่ยทุกที่จะบอกเลยว่าถ้าขึ้นขึ้นทางชันเนี่ยต้องใช้เกียร์สอง
ครับ
ถูกไหมครับถ้าเกิดเราไปใช้เกียร์ D เนี่ย
ครับ
เกียร์ไม่ฉลาด
ครับ
เพราะลักษณะการวิ่งต่างกัน
ครับ
คือลักษณะอ่ารถจะหนักท้าย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้เกียร์มือได้เนี่ยนะครับเราก็กดกดไปที่สอง
ครับ
พอขึ้นยนต์หมุนขึ้นรอบขึ้นมากเราก็กดมาที่สาม
ครับ
นะฮะคือมันคือมันเปลี่ยนง่าย
ครับ
ไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาด้วยซ้ำไปต้องเหยียบคลัตช์นี่
ครับ ครับ
นี่ไม่ต้องเลย
ครับ
ใช้ดีดนิ้วเอาเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณติดก๊าซ Ngv ร่วมแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าขึ้นเขาเนี่ย
ครับ
กรุณาใช้เกียร์มือ
ครับ
หรือว่าเกียร์ที่เลื่อนแบบ Tiptronic
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าทำเป็น manual ซะ
ครับ
นะครับแล้วคุณจะขับสนุกและไม่แล้วก็ไม่มีควันดำ
ครับ ครับ
ประหยัด
ครับ
ทั้งแก๊สแล้วก็
ครับ
ดีเซลด้วยครับ
ครับก็เพื่อที่จะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็ผมอยากจะเรียนว่า เปรียบเสมือนกับเราขับอยู่เกียร์ห้านะครับแล้วเราก็ไปเหยียบคันเร่งเยอะๆเพราะว่า torque ไม่มีเพราะว่าเราจะต้องไป change เกียร์สี่หรือเกียร์สามนะครับเราก็ค่อยเร่งไล่ระดับขึ้นไปนะครับการเล่นเกียร์ออโต้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเราเราจะไปคลิกในขณะที่รอบมันต่ำหรือว่าช่วงความเร็วต่ำในขณะที่เราไม่มีการ change เลยนะครับ ผมเชื่อว่า เครื่องยนต์จะเกียร์ฉลาดยังไงหรือเครื่องยนต์จะฉลาดยังไงก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับเพราะถือว่าผิดธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ควรจะคำนวณช่วยเครื่องยนต์ณขณะนั้นๆว่าเราควรที่จะชดเชยเกียร์นะครับ จะเป็นรูปแบบอย่างไรก็ตามก็อยากจะแนะนำว่า ให้ตั้งข้อสังเกตในการใช้เกียร์สถานะต่างๆในการ ในการอยู่ ในบรรยากาศ เนินสูงอย่างไรต้องใช้อย่างไรนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าการที่จะเรียนรู้และสัมผัสและลองเล่นก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับในเรื่องของการชดเชยเกียร์นะครับ ครับก็ เอ่อเดี๋ยวเราไปเรื่องอื่นกันต่อนะครับ ในในหกเดือนเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาที่เกิดกับพี่ชูชาติเนี่ยในระบบเนี่ย เช่นเช่นว่าเอ่อ เอ่อเห็นว่าตอนเข้ามามีปัญหาเรื่องมุมคันเร่ง
อ๋อครับ
เรื่องความจำใช่ไหมครับ
ครับผม
ฮะเอ่อความรู้สึกของพี่ชูชาติณขณะนั้นเนี่ยพี่ชูชาติรู้สึกว่า มันน่าจะเกิดจากอะไรครับ
เอ่อเผอิญว่าที่ผมติดไปเนี่ยน่าจะเป็นระบบที่ทันสมัยพอสมควร
ครับ ครับ
คือเป็น automatic
ครับ
นะครับ ตัดเข้าแก๊สเอง ถ้าแก๊สหมดก็ตัดเข้าน้ำมัน
ครับ
ทีนี้พอวิ่งแก๊สแล้วมีปัญหา
ครับ
ผมก็ตัดเข้าน้ำมัน
ครับ
ถ้าตัดเข้าน้ำมันแล้วยังมีปัญหาเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาที่แก๊ส
ครับ
เป็นปัญหาที่น้ำมันคือที่รถแหละ
ครับ ครับ
นะครับผมคิดงี้นะแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแก๊สอยู่มีปัญหา
ครับ
พอตัดเข้าน้ำมันแล้วหาย
ครับ
ผมก็ต้องไปหา Ngv แล้วล่ะ
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก๊ส
ครับ
ครับ
ก็นับเป็นความโชคดีนะครับที่เราได้มี ผู้ใช้รถและเข้าใจได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ แยกแยะความชัดเจนระหว่างการใช้ Ngv และไม่ใช้ Ngv เพราะว่า เราต้องเข้าใจนะครับว่าในระบบเชื้อเพลิงร่วมเปรียบเสมือนรถยนต์คันนี้ขับขับด้วยกัปตันและผู้ช่วยกัปตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบของ Ngv นะครับ ผู้นำต้องดีนะครับ Ngv ก็จะดีตามแต่ถ้าเกิดผู้นำที่เป็น เป็นดีเซลคือกัปตันนะครับทำงานไม่ปกตินะครับ Ngv ก็จะรวนตามเลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขการฉีดเรานับในจังหวะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องคำนึงถึงถึงเสมอว่าถ้ามีปัญหาเมื่อใดนะครับเราก็ลองปิดก๊าซแล้วก็ใช้ น้ำมันเพียวๆนะครับว่ามีอาการหรือไม่นะครับเพื่อที่จะ หาผู้ร้ายที่เข้ามามีปัญหากับรถยนต์เรา เจอได้ง่ายนะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ แยกแยะโดยการปิดก๊าซซะแล้วลองวิ่งรถยนต์ลองวิ่งเครื่องยนต์เดิม ดูว่าปกติหรือไม่นะครับถ้าไม่ปกติให้เข้าเช็คระบบเครื่องยนต์ได้ทันทีนะครับนี่เป็นการค้นหาปัญหาในเบื้องต้นในระบบ Ngv tfc นะครับ เรียกได้ว่าการแยกแยะตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เออแล้วเออขอถามพี่ชูชาติเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับว่าหลังจากนั้นพี่ชูชาติทำอย่างไรครับ เมื่อเมื่อเกิดปัญหากับคันเร่งแล้วเนี่ยพี่ชูชาติหาข้อมูล
เอ่อ ก็พอดีผมเข้าเป็นสมาชิกเว็บไซต์ของ
ครับ
Pajaro-sport-sosiety ด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็เลย search เข้าไปดูปัญหาของเพื่อนสมาชิกที่เคยเกิด
ครับ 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 ครับ
ก็เผอิญว่ามีอยู่คอลัมน์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เป็นไปได้ที่สมองสมองกลของรถเนี่ยเพี้ยน
ครับครับ
ทำให้คันเร่งไฟฟ้าเนี่ย มันจะค้างที่บางรอบ
ครับ
คือไม่ไม่มี action เลย
ครับ
วิธีง่ายๆก็คือถอด ขั้วแบตเตอรี่ทั้งสองขั้ว
ครับ
ออก
ครับ
ประมาณสิบนาที แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่
ครับ
ปรากฏหายครับ
ครับ เอ้พี่ชูชาติรถคันนั้นก็คือไม่ได้ติด
เหมือนเดิม
Ngv ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือเป็นรถ standard เดิมนะครับฮะ
ใช่ครับทั่วๆไปครับอ๋อ คือปัญหาแบบนี้เกิดกับคันอื่นด้วย
ครับ
นะครับพอถอดแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าสมองกลเนี่ยมันจะ reset ไปที่ไปที่ตั้ง
ครับ
คือที่ที่ศูนย์เขาตั้งมาใช่ครับ standard ครับ
ไปค่า standard ไปค่า standard ครับฮะ
มันก็จะหายหมดอาการที่มัน overhang อะไรต่างๆครับ
ครับครับก็ถือว่าเป็นการ reset อย่างเช่นว่าในใน อ่า ใน คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์หรือจะเป็น
ครับ
Pocket พี ซี ใน ในระบบ Windows นะครับก็เขาก็จะมีปุ่ม reset ไว้เพื่อว่าถ้ามีสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยมันรบกวนหรือว่าเป็นไวรัสเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นการ reset แล้วก็จะกลับไปอยู่ในค่าเดิมนะครับค่า standard โรงงานนะครับคือทุกอย่างจะไม่มี over standard นะครับ ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขของการดูแล รถยนต์ในยุคใหม่นะครับก็เขาจะแก้โดยโดยวิธีนี้นะครับนี่ก็คือปัญหาที่ไม่ใช่เป็นปัญหาที่แท้จริงที่เกิดจากในระบบเขาเรียกว่ายามเฝ้าเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าในเครื่องยนต์ระบบ common rail นะครับ เรา เราจะทราบกันดีนะครับในหมู่ของ กลุ่มผู้ให้บริการนะครับว่าในเรื่องราวของเครื่องยนต์ common rail เนี่ยจะมียามเฝ้าเครื่องยนต์เนี่ย สี่ห้า จุดด้วยกันนะครับเมื่อ มีส่วนใดส่วนหนึ่งผิดปกตินะครับเขาก็จะไปฟ้องกล่องนะครับเพื่อจะ บอกกล่องว่าให้หยุดทำงานซะถ้าเกิดอันตรายจากจุดใดจุดหนึ่งขึ้นมาหรือว่าให้เรารับรู้ว่ามีจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็จะทำให้รถเราเนี่ยวิ่งไม่ออกนะครับหรือ save ตัวเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยามตัวนี้นะครับ เขาทำงานถูกหน้าที่แล้วนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อเป็นของไม่ดีนะครับนี่คือเงื่อนไขหนึ่งที่เครื่องยนต์ common rail กล้ารับประกันกันระดับห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับซึ่งเครื่องยนต์ในอดีตนั้นนะครับเขารับประกันกันแค่ สามหมื่น สี่หมื่น กิโลนะครับ ในเครื่องยนต์ในยุคใหม่ก็ส่วนใหญ่รับประกันเกินแสนนี่คือประเด็นนะครับว่าทำไมเขาจึงกล้ารับประกันได้ยาวนานขนาดนี้เพราะว่ามียามเฝ้าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ครับ ก็ ในเรื่องอื่นนะครับ เอ่อ เออประเด็นหนึ่งนะครับเป็นคำถามที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับว่า เอ่อ ในส่วนของก๊าซ Ngv เมื่อติดไปแล้ว เอ่อไปอยู่ส่วนใดของเครื่องยนต์ พี่ชูชาติทราบไหมครับว่า
เอ่อพอทราบครับ
ก๊าซเมื่อติดไปแล้วนะครับฮะฮะ
เพราะว่าศึกษามาพอสมควร
ครับ
คือก๊าซ Ngv เนี่ยมันจะไปอยู่บนลูกสูบ
ครับบนลูกสูบและวาล์วนะครับฮะฮะฮะ
เพื่อดันให้ลูกสูบลงมา อ่าบนวาล์ว
ก็ถือว่าจุดระเบิดแล้วทำให้ลูกสูบถีบถีบมาเพื่อจุดพาเข้าเหวี่ยงนะครับเพื่อให้ได้แรงบิดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็คือว่าเราต้องแยกแยะให้ออกว่าในระบบของเครื่องยนต์ในระบบน้ำมันหล่อลื่นหรือเชื้อเพลิงหล่อลื่นนะครับไม่ใช่เชื้อเพลิงสำหรับหล่อลื่นกับเชื้อเพลิงสำหรับจุดระเบิดนะครับ เป็น สัดส่วนที่แยกกันโดยเด็ดขาดเขาเรียกว่าน้ำมัน สำหรับเผาไหม้หรือก๊าซสำหรับเผาไหม้ กับน้ำมันสำหรับหล่อลื่นเป็นการทำงานที่ห้าม off-site กันโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ในเรื่องราวของก๊าซ ที่เรา ทำงานร่วมกับน้ำมันนั้นจะอยู่ในห้องเผาไหม้เท่านั้นนะครับจะไม่มีการไปเกี่ยวข้องกับระบบการหล่อลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบเครื่องยนต์ที่มีการสึกหรอนะครับ หรือทำให้เครื่องหลวมนะครับก็เป็นส่วนเป็นส่วนที่แยกแยะในส่วนเผาไหม้ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้เครื่องยนต์ที่เกิดการหลวม ก็ก็ต้องมองออกแล้วใช่ไหมครับพี่สุชาติว่า
ครับผม
มันไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเผาไหม้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับอ่าใช่ครับชั่วโมงต่อไป
เเครื่องยนต์จะหลวมหรือไม่หลวมนะครับ มาด้วยกัน สองสาม สาเหตุหลัก ประเด็นที่หนึ่งก็คือเครื่องหลวมเกิดจากการใช้หม้อกรองที่ ไม่สามารถจะกักฝุ่นได้ดีนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ น้ำมันเครื่อง ไม่สะอาดนะครับหรือน้ำมันเครื่องเกรดไม่ดีนะครับ
ครับ
ประเด็นทำเครื่องยนต์สึกหรอนะครับประเด็นที่สามก็คือว่า ความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นก็ทำให้ เครื่องยนต์ อุณหภูมิร้อน ก็ทำให้การสึกหรอก็จะมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เมื่อความร้อนสูงขึ้นมากๆนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันหล่อลื่นแย่ลงนะครับ นะครับก็ประเด็นที่จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ก็มีอยู่สามสาเหตุ โดยประมาณนะครับก็ พี่ชูชาติมีความเห็นอย่างไรไหมครับว่ามีอะไรที่ประเด็นหลักๆมันจะมีอะไรมากไปกว่านี้ไหมครับ
ก็คงไม่มีอะครับไอ้ไอ้ความร้อนเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมาก
ความร้อนนะครับก็ส่วนใหญ่เราใช้รถกันมานานๆก็จะเห็นได้ว่าความร้อนคือมหันตภัยตัวแรกนะครับที่ทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหาย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าความร้อนไม่เกิดนะครับผมว่าเครื่องยนต์ก็โอกาสที่จะเสียก็คงไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาในเรื่องความร้อนที่ทำให้เครื่องยนต์เสียหายก็ส่วนใหญ่มาจาก ในเรื่องของวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำก็คือ เมื่ออายุอายุค่อนข้างสูงนะครับวาล์วน้ำก็มักจะไม่เปิดให้ น้ำไหลผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์เก่าๆสำหรับคนที่เริ่มรถในยุคแรกๆก็มักจะ ถอดวาล์วน้ำทิ้ง
อืม
ทิ้งไปเสียนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวาล์วน้ำถ้าเกิดมันเกิดมันไม่ไหลขึ้นมานะครับอันนั้นคือมหันตภัยร้ายที่เกิดเครื่องเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ทั้งๆที่เราน่าจะใช้ได้อีกสักแสนสองแสนกิโลก็ทำให้อายุมันสั้นลงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ยืดยาวมาถึง ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะครับก็ เราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ